คุณเคยถูกคนที่รักไล่ออกจากบ้านไหม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นมันเกินกว่าคำบรรยาย แปดปีผ่านไปผู้หญิงคนนั้นกลับมาพร้อมเฮลิคอปเตอร์และลูกอีกสี่คน เรื่องราวที่คุณคิดว่าเข้าใจกลับมีความลับที่ไม่มีใครเคยรู้มาก่อน คุณพร้อมจะรับรู้ความจริงที่จะทำให้หัวใจคุณสั่นไหวหรือยัง อย่ากระพริบตาเพราะทุกวินาทีมีค่า กดดูเลย สายลมเย็นปะทะใบหน้าอย่างรุนแรง ฝุ่นจากพื้นดินปลิวว่อนจนทุกคนต้องยกมือป้องตา เสียงใบพัดเฮลิคอปเตอร์ดังกระหึ่มเหนือบ้านไม้สองชั้น ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นของเธอ ผู้คนในหมู่บ้านเริ่มออกมายืนมุง พวกเขาชี้ขึ้นฟ้า กระซิบถามกันเบาๆว่าใครกันที่มาถึงอย่างหรูหราเช่นนี้ ประตูเฮลิคอปเตอร์เปิดออกช้า หาหะ หญิงสาวก้าวลงอย่างสง่างาม ชุดเดรสสีขาวปลิวไสวในลมแรง แววตาเธอแน่วแน่และเย็นชา ข้างหลังเธอเด็กสี่คนตามลงมา แต่ละคนแต่งตัวเรียบร้อย ดวงตาเต็มไปด้วยความสงสัยและระวัง ชายวัยกลางคนในบ้านเดินออกมา เสื้อเชิ้ตหลวมๆเปื้อนคราบน้ำมัน เขาเบิกตากว้างทันทีที่เห็นเธอ ริมฝีปากของเขาสั่นไหว เขาจำได้ทันที ผู้หญิงคนนี้คือภรรยาที่เขาเคยไล่ออกไปเมื่อแปดปีก่อน วันนั้นฝนตกหนัก เธอยืนร้องไห้อยู่หน้าประตู มือกุมท้องที่เพิ่งเริ่มป่อง เขาไม่แม้แต่จะหันกลับมามอง เขาปิดประตูใส่หน้าเธอ คำพูดสุดท้ายของเขาคือออกไปจากบ้านฉันอย่ากลับมาอีก ตอนนี้เธอยืนอยู่ตรงหน้าเขาอีกครั้ง พร้อมลูกสี่คน พร้อมเฮลิคอปเตอร์ พร้อมแววตาที่ไร้ความรู้สึก เธอไม่พูดอะไร เธอเพียงกวาดตามองไปรอบบ้าน สนามหญ้าถูกปล่อยให้รก รั้วไม้ผุพัง เสียงไก่ขันว่ามาไกล หาหะ เธอสูดลมหายใจลึก กลิ่นอับของความทรงจำย้อนกลับมา กลิ่นฝุ่นกลิ่นไม้เปียกฝนและกลิ่นน้ำตาในอดีต ลูกคนโตเดินเข้าไปใกล้เขา ยืนมองหน้าอย่างนิ่งเฉย จากนั้นก็ถามด้วยน้ำเสียงเย็นเฉียบ คุณคือพ่อของผมหรือเปล่า คำถามนั้นแทงทะลุหัวใจเขาเหมือนใบมีด เขาอ้าปากจะพูด แต่ไม่มีคำใดหลุดออกมา มือของเขาสั่น หัวใจเต้นรัว เหงื่อเย็นไหลซึมตามไรผม ผู้หญิงคนนั้นยังยืนนิ่ง ไม่มีรอยยิ้มไม่มีคำอธิบาย มีเพียงแววตาที่เฝ้ารอดูปฏิกิริยา ชายคนนั้นทรุดตัวลงนั่งช้าๆบนพื้นดินที่แห้งกรัง ฝุ่นเกาะเต็มกางเกง เขามองหน้าลูกชายคนนั้น พยายามหาความคล้ายในดวงตาใบหน้าหรือท่าทาง แต่สิ่งที่เขาเห็น คือตัวเองในเวอร์ชั่นที่เขาไม่เคยมีโอกาสเป็น เด็กชายคนนั้นนิ่งเกินวัย มั่นคงเกินกว่าความทรงจำที่เขาเคยมีต่อคำว่าครอบครัว หญิงสาวเดินเข้าใกล้ เสียงส้นรองเท้ากระทบพื้นดังในความเงียบ ทุกย่างก้าวของเธอเหมือนตอกย้ำบางสิ่งที่เขาไม่อาจลบได้ เธอหยุดตรงหน้าเขา เงาร่างของเธอบดบังแสงแดดที่ตกกระทบใบหน้าเขา ลมหายใจของเขาติดขัด นี่คือบ้านที่คุณเคยบอกว่าไม่มีที่สำหรับฉัน เสียงของเธอแผ่วเบา แต่ชัดเจนทุกถ้อยคำ เขาเงยหน้ามองเธอ แววตาสั่นไหว ริมฝีปากขยับช้า หาหะ ฉัน ฉันไม่รู้ คุณรู้ เธอตัดบททันที เสียงเย็นเยียบ เหมือนคมมีดที่กรีดผ่านอากาศ เด็กอีกสามคนยืนเงียบ พวกเขาจับมือกันแน่น ไม่เข้าใจทั้งหมดแต่รับรู้ถึงความตึงเครียดรอบตัว ชาวบ้านยังคงยืนห่าง หาหะ ไม่มีใครกล้าเข้ามาใกล้ ความเงียบงันกลืนกินทุกเสียง ชายคนนั้นลุกขึ้นยืน ดวงตาเริ่มมีน้ำใสน้ำใสเอ่อขึ้น เขามองหญิงสาวตรงหน้า พยายามพูดอะไรสักอย่าง คุณมาเพราะอะไร เขาถามออกไปในที่สุด เสียงของเขาสั่นเล็กน้อย หญิงสาวไม่ตอบทันที เธอหันไปมองเฮลิคอปเตอร์ที่จอดอยู่เบื้องหลัง ใบพัดยังหมุนช้าๆส่งเสียงฮัมต่ำ หาหะ เธอหันกลับมา ยื่นมือออกไป ชี้ไปที่ประตูบ้านหลังนั้น ฉันมาเพื่อสิ่งที่เป็นของฉัน เธอพูดเรียบ หาหะ แต่แววตาเต็มไปด้วยไฟ เด็กทั้งสี่เดินตามหลังเธอ พร้อมจะเดินเข้าสู่บ้าน ที่ครั้งหนึ่งเคยผลักไสพวกเขาออกไปอย่างไร้เยื่อใย ชายคนนั้นยืนมอง ขาของเขาหนักอึ้ง หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก ประตูไม้ที่เคยปิดใส่หน้าผู้หญิงคนหนึ่ง กำลังจะถูกเปิดออกอีกครั้ง โดยเธอและลูกทั้งสี่ของเขา มือของเธอแตะที่ลูกบิดประตู เย็นเฉียบ เหมือนคืนวันที่เขาเคยปิดมันใส่เธอ เขาก้าวเข้าไปหนึ่งก้าว แต่หยุด เธอหันกลับมามองเขาอีกครั้ง คุณไม่มีสิทธิ์ห้ามฉัน เสียงของเธอยังคงนุ่มแต่หนักแน่น เด็กหญิงตัวเล็กที่สุดมองหน้าพ่อด้วยสายตาสงสัย เธอกระซิบกับพี่ชาย เขาเคยทำให้แม่ร้องไห้ใช่ไหม พี่ชายพยักหน้า ไม่พูดอะไร แต่แววตานั้นคือคำตอบทั้งหมด ประตูเปิดออกช้า หาหะ บานพับส่งเสียงครืดดัง กลิ่นเก่าของบ้านพุ่งเข้าใส่พวกเขา กลิ่นไม้ผุ กลิ่นฝุ่น กลิ่นของอดีต หญิงสาวก้าวข้ามธรณีประตู หลังจากแปดปี ที่ครั้งหนึ่งเธอต้องเดินจากไปทั้งน้ำตา ทุกก้าวที่เธอเดิน เสียงฝีเท้าก้องในบ้านที่เงียบวังเวง ภาพเก่าๆผุดขึ้นในหัว ห้องครัวที่เธอเคยยืนล้างจาน โซฟาที่เธอเคยนั่งรอเขากลับบ้าน บันไดที่เธอเคยเดินขึ้นด้วยเท้าที่บวมจากการตั้งครรภ์ เธอหันไปมองกำแพง รอยร้าวยังอยู่ที่เดิม แต่ตอนนี้เธอไม่ใช่ผู้หญิงคนเดิม ชายคนนั้นยืนนิ่งอยู่ที่หน้าบ้าน ดวงตาเต็มไปด้วยความว้าแหว่ง เขาไม่กล้าก้าวเข้าไป เพราะเขารู้ ว่าเธอไม่ได้กลับมาเพื่อขออะไรคืน เธอกลับมาเพื่อให้เขารู้สึก รู้สึกถึงความว่างเปล่าที่เขาเคยสร้างไว้ และปล่อยให้มันกัดกินตัวเขาเรื่อยมา เด็กทั้งสี่คนเดินเข้าไปนั่งเรียงกันในห้องรับแขก พวกเขาเงียบ แต่มองสำรวจทุกสิ่งด้วยความระแวดระวัง หญิงสาวเดินไปที่หน้าต่าง เปิดม่านออก แสงแดดสาดเข้ามา ละอองฝุ่นเต้นระบำในแสง เหมือนบอกว่าความเงียบในบ้านนี้กำลังจะจบลง ชายคนนั้นยังคงยืนนิ่ง ริมฝีปากเขาขยับอีกครั้ง ฉันขอโทษ คำพูดนั้นตกลงพื้นเหมือนของแตก ไม่มีใครเก็บมันขึ้นมา ไม่มีใครตอบ หญิงสาวไม่หันกลับไป เธอมองออกไปนอกหน้าต่าง หายใจลึก รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้า แต่มันไม่ใช่รอยยิ้มของความยินดี มันคือรอยยิ้มของคนที่กลับมาพร้อมทุกสิ่งที่เขาเคยดูแคลน เสียงลมหายใจของเธอแผ่วเบา แต่ภายในกลับหนักแน่นเหมือนภูเขา เธอก้าวช้าๆไปที่โต๊ะไม้กลางห้อง โต๊ะเดิมที่เขาเคยทุบมัน ในวันที่เขาตะโกนว่าไม่ต้องการลูกไม่ต้องการเธอ เธอวางกระเป๋าถือเล็กๆลงบนโต๊ะ เปิดซิปออก เอกสารปึกหนึ่งถูกดึงออกมาอย่างมั่นคง เขาขยับเข้ามาใกล้ แต่ยังไม่กล้าเดินผ่านประตู ขาของเขาสั่นเล็กน้อย เธอพูดโดยไม่หันไปมองเขา นี่คือเอกสารสิทธิการครอบครองบ้าน เสียงของเธอเรียบ ไม่มีอารมณ์แฝง แต่ทุกคำคือคำตัดสิน ตอนคุณเซ็นโอนบ้านให้ฉันเมื่อหลายปีก่อน คุณคิดว่ามันแค่การตัดรำคาญ เธอหันกลับมามอง สบตากับเขา แววตาของเธอไม่มีความแค้น มีแต่ความเยือกเย็นและความเหนือกว่า ตอนนี้ฉันกลับมาเพื่อใช้สิทธินั้น ชายคนนั้นพยายามยิ้ม ยิ้มที่เจื่อนและไร้ความหมาย เธอจะไล่ฉันออกจากบ้านใช่ไหม หญิงสาวเดินเข้ามาใกล้ เสียงรองเท้าของเธอดังทุกก้าว เธอหยุดตรงหน้าเขา เงาของเธอทาบทับร่างเขาอีกครั้ง ไม่ เธอตอบเบา หาหะ ฉันจะไม่ทำอย่างที่คุณเคยทำกับฉัน เขานิ่งงัน แววตาเริ่มเปลี่ยน จากหวาดหวั่นเป็นสำนึก แต่คุณจะได้เห็น เธอกระซิบ เสียงเบาราวกับสายลม แต่คมชัดเหมือนมีด เห็นว่าครั้งหนึ่งคุณเคยทิ้งบางสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิต เด็กคนโตลุกขึ้นยืน เดินมาจับมือแม่ มองหน้าพ่อด้วยสายตาว่างเปล่า เขาพูดช้าๆชัดถ้อยคำ เราจะอยู่ที่นี่เพื่อเริ่มต้นใหม่ ชายคนนั้นยืนอยู่ตรงประตู ราวกับถูกตรึงไว้กับที่ ไม่รู้จะก้าวไปข้างหน้าหรือถอยหลัง บ้านหลังเดิม เต็มไปด้วยคนหน้าเดิม แต่ความรู้สึกไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ลมแรงพัดผ่านอีกครั้ง หน้าต่างกระพือเสียงดัง ใบไม้ปลิวเข้ามาทางประตูที่เปิดค้าง ทุกสิ่งในบ้านเหมือนหยุดนิ่ง ยกเว้นความรู้สึกของชายผู้หนึ่ง ที่กำลังจมหายไปในสิ่งที่เขาเคยทำพังเองกับมือ เขาทรุดตัวลงช้า หาหะ มือยันกับขอบประตู ดวงตาจ้องมองพื้นไม้ที่เคยเหยียบย่ำอย่างไม่ดี ภาพในหัวเขาไหลย้อนกลับ คืนที่เขาตะโกนใส่เธอ เสียงร้องไห้ของเธอ แสงไฟจากหน้าประตูที่ค่อยๆหายไปในความมืด เสียงหัวเราะของเด็กๆดังแผ่วๆจากในบ้าน มันไม่ใช่เสียงที่เขาคุ้นเคย แต่มันอุ่นและจริงเกินกว่าจะปฏิเสธ หญิงสาวเดินไปยืนข้างลูก หาหะ เธอหันมาทางเขา สายตาไม่ได้ถามไม่ได้อ้อนวอน แต่เต็มไปด้วยความหนักแน่น เขากำลังรู้สึกถึงบางอย่าง บางอย่างที่ใหญ่กว่าเขา ใหญ่กว่าคำว่าเสียใจ เขาพึมพำเบา หาหะ แทบไม่ได้ยินแม้แต่ตัวเอง ฉันมันโง่ ฉันเคยมีทุกอย่างอยู่ตรงหน้า ลูกคนเล็กเดินมาที่ประตู มองเขา ไม่พูดอะไร เพียงส่งสายตาที่ไร้การตัดสิน มันคือความเงียบที่เจ็บยิ่งกว่าคำตำหนิใด หาหะ ชายคนนั้นก้มหน้าลง มือกำแน่น เสียงหัวใจเขาดังชัดในอก ดังยิ่งกว่าเสียงลม ยิ่งกว่าเสียงเฮลิคอปเตอร์ที่เริ่มเงียบลง หญิงสาวเดินกลับไปที่โต๊ะ หยิบเอกสารอีกฉบับ วางซ้อนลงกับปึกเดิม เธอหันมาพูดกับเขา ฉันจะให้คุณอยู่ที่นี่ ถ้าคุณสามารถอยู่ในบ้านนี้เหมือนที่ฉันเคยต้องอยู่กับความเจ็บปวด เขาเงยหน้าขึ้นช้า หาหะ น้ำตาซึมที่หางตา เขาไม่ตอบ เพราะเขารู้ว่าไม่มีคำใดมากพอจะชดเชย หญิงสาวพยักหน้าเล็กน้อย จากนั้นก็พาลูกๆเดินขึ้นชั้นบน เสียงฝีเท้าของพวกเขาหายไปทีละขั้นทีละก้าว บ้านหลังเดิมเงียบลงอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เงียบแบบมีชีวิต ชายคนนั้นยังคงนั่งอยู่ที่เดิม อยู่ในบ้านของตัวเอง แต่ไม่รู้สึกเป็นเจ้าของอีกต่อไป เขาเอื้อมมือแตะพื้น เหมือนจะสัมผัสอะไรบางอย่าง แต่สิ่งที่เขารู้สึกได้ มีเพียงความว่างเปล่าและคำถามที่ตามหลอกหลอนในใจ ถ้าเขาไม่ไล่เธอไปในวันนั้น วันนี้จะเป็นอย่างไร เสียงนาฬิกาเก่าบนผนังดังติ๊กติ๊กช้า หาหะ เหมือนจับจังหวะของความรู้สึกที่ถูกปล่อยทิ้งไว้มานาน เขายืนขึ้น ขาที่เคยมั่นคงกลับรู้สึกเหมือนจะทรุดลงได้ทุกเมื่อ หัวใจหนักเหมือนก้อนหินที่แบกไว้กลางอก เขาเดินไปที่โซฟา โซฟาตัวเดิมที่เธอเคยนั่งร้องไห้ ที่เขาเคยนั่งหันหลังให้เธอ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เหมือนหัวใจคนข้างๆไม่มีความหมาย เขาทิ้งตัวลงนั่ง ห้องทั้งห้องเย็นเยียบแม้ไม่มีลม เย็นจากความเงียบเย็นจากความทรงจำ สายตาเขาหยุดอยู่ที่ภาพถ่ายเก่าในกรอบไม้ รูปแต่งงานซีดจาง เธอยิ้มในชุดเจ้าสาว รอยยิ้มที่เขาไม่ได้เห็นมานานหลายปี และอาจจะไม่มีวันได้เห็นอีก เขายกมือแตะที่กระจกกรอบรูป ปลายนิ้วสั่นเล็กน้อย ขอโทษ ขอโทษที่เคยมองไม่เห็นค่าของรอยยิ้มนั้น เสียงประตูห้องนอนด้านบนเปิด เด็กชายคนโตเดินลงมา แววตาไม่แสดงความอ่อนโยน แต่ก็ไม่มีความเกลียดชัง เขานั่งลงที่บันได พูดช้า หาหะ แม่ไม่เคยพูดร้ายถึงพ่อแม้แต่ครั้งเดียว คำพูดนั้นเหมือนกระสุนเจาะเข้าอก เงียบแต่ทรงพลัง ชายคนนั้นหันไปมองลูก น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว เธอเล่าให้เราฟังแค่เรื่องที่ดี เด็กชายพูดต่อ แต่เรื่องที่เธอไม่พูดพวกเราก็รู้ เขาพยักหน้าเบา หาหะ เหมือนยอมรับทุกความผิด ตอนนี้มันยังไม่สายไปใช่ไหม เสียงเขาแผ่วลง เปราะบางราวกับกลัวคำตอบ เด็กชายไม่ตอบ เขายืนขึ้นเดินกลับขึ้นบันได ก่อนจะหยุดกลางทาง หันกลับมาเพียงเล็กน้อย ขึ้นอยู่กับพ่อว่าจะเริ่มยังไง แล้วเขาก็หายเข้าไปในความเงียบของชั้นบน ทิ้งชายคนนั้นไว้ลำพัง กับบ้าน กับความทรงจำ และโอกาสสุดท้ายที่เขาไม่แน่ใจว่าตัวเองคู่ควรจะได้หรือไม่ ชายคนนั้นนั่งนิ่ง ในอกอัดแน่นไปด้วยเสียงที่ไม่มีใครได้ยิน เขามองไปรอบห้อง เห็นทุกสิ่งที่เคยคุ้นเคย แต่กลับรู้สึกแปลกหน้า รูปภาพที่ผนัง โต๊ะไม้ที่มีรอยขีดข่วน ม่านผ้าที่ซีดจากแสงแดด ทั้งหมดคือเศษซากของอดีต อดีตที่เขาเคยเป็นเจ้าของแต่ไม่เคยเห็นคุณค่า เสียงฝีเท้าดังแผ่วจากด้านบน ประตูห้องปิด เสียงหัวเราะเบาๆของเด็กหญิงลอดลงมาตามช่องบันได เป็นเสียงเล็ก หาหะ แต่ดังที่สุดในใจเขาตอนนี้ เขาหลับตา สูดลมหายใจเข้าลึก ในความเงียบเขาได้ยินเสียงของตัวเองในอดีต เสียงตะโกน เสียงปิดประตู เสียงที่เขาคิดว่าไม่มีใครจำได้ แต่มันยังอยู่ ในกำแพง ในพื้นไม้ ในดวงตาของทุกคนที่กลับมา เขลุกขึ้นอีกครั้ง เดินไปที่ห้องครัว เปิดตู้เย็นที่แทบไม่มีอะไรเหลือ ในหัวเขามีเพียงความคิดเดียว ต้องเริ่มจากบางสิ่งเล็ก หาหะ ต้องซ่อมทุกอย่างที่พัง แม้มันอาจไม่มีวันเหมือนเดิม เขาเริ่มล้างจานเก่าในอ่าง จานที่เต็มไปด้วยฝุ่น จานที่เธอเคยล้างด้วยมือเปล่าในวันที่ไม่มีใครช่วย น้ำเย็นเฉียบไหลลงบนมือเขา เขาขัดมันด้วยฟองน้ำอย่างเงียบ หาหะ ไม่ใช่เพื่อใครเห็น แต่เพื่อบอกกับตัวเองว่า เขายังพอจะทำอะไรได้บ้าง นอกหน้าต่าง แสงแดดเริ่มเปลี่ยนเป็นสีทองอ่อน อีกไม่นานจะค่ำ อีกไม่นานบ้านหลังนี้จะมีเสียงจานช้อนเสียงเด็กๆและกลิ่นกับข้าวอีกครั้ง หากเขาทำได้ หากเขายังมีเวลา หากหัวใจของเธอยังมีที่ว่างเหลืออยู่บ้างสำหรับคำว่าให้อภัย เขาหยุดมือลงชั่วครู่ น้ำยังคงไหลจากก๊อก หยดลงจานใบสุดท้าย เสียงน้ำกระทบเซรามิกนั้น เหมือนจังหวะของหัวใจที่กำลังค่อยๆ ฝืน เขายกมือขึ้นแตะอก สัมผัสกับจังหวะที่ไม่สม่ำเสมอ แต่ยังเต้น ยังอยู่ ยังสู้ สายลมเย็นพัดลอดเข้าทางหน้าต่าง พัดกลิ่นดอกไม้จากสวนเก่าที่เธอเคยปลูก กลิ่นลาเวนเดอร์เจือด้วยกลิ่นดิน มันไม่เคยหอมขนาดนี้มาก่อน หรือบางทีเขาแค่ไม่เคยตั้งใจสูดมัน เขาถูมือบนกางเกง เช็ดหยดน้ำที่เปื้อนฝ่ามือ แล้วหันหลังกลับ มองไปยังบันไดไม้ที่ทอดขึ้นชั้นบน เขาเดินช้า หาหะ แต่มั่นคง หนึ่งเก้า สองก้าว แต่ละก้าวเต็มไปด้วยน้ำหนักของความสำนึก เมื่อถึงหน้าห้อง เขาหยุด ประตูปิด แสงลอดออกจากใต้ประตูเป็นสีเหลืองอ่อน อบอุ่น ขยับมือยกขึ้น ลังเลเพียงเสี้ยววินาที ก่อนจะเคาะเบาๆสองครั้ง ไม่มีเสียงตอบกลับทันที เพียงแต่เงียบงัน และในความเงียบ ทุกวินาทีดูเหมือนจะยาวกว่าทั้งแปดปีที่เคยผ่านพ้น แล้วเสียงฝีเท้าเบาๆก็ดังขึ้น ลูกบิดหมุน ประตูเปิดออกช้า หาหะ หญิงสาวยืนอยู่ตรงนั้น ผมของเธอถูกรวบขึ้นอย่างเรียบร้อย ใบหน้าเธอเรียบเฉย แต่แววตาเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่เคยพูดออกมา เขาสบตาเธอ และพูดออกไปด้วยเสียงที่แทบจะแตกสลาย ฉันอยากเริ่มใหม่ ไม่ใช่กับอดีต แต่กับปัจจุบันที่ฉันไม่อยากเสียไปอีกแล้ว เธอไม่ตอบ เพียงมองเขา นิ่ง ยาวนาน เหมือนชั่งใจระหว่างความเจ็บกับโอกาสสุดท้าย แล้วเสียงเล็กๆจากด้านในห้องก็ดังขึ้น แม่ใครอยู่หน้าประตูเหรอ หญิงสาวยังคงไม่ละสายตาจากเขา แต่ค่อยๆขยับตัว เปิดประตูกว้างขึ้น ให้แสงจากห้องส่องออกมาจนทั่วโถงบันได และในแสงนั้น เขายืนนิ่ง รอ ราวกับเป็นเด็กชายคนหนึ่ง ที่อยากกลับเข้าบ้าน หลังจากหลงทางในความมืดมาแสนนาน หญิงสาวหันกลับไปมองลูกๆในห้อง เด็กทั้งสี่คนนั่งอยู่บนเตียง มองแม่ มองเขา ไม่มีใครพูดอะไร แต่ทุกสายตากำลังรอฟัง เธอหันกลับมามองเขาอีกครั้ง ดวงตาของเธอไม่มีน้ำตา แต่ลึกลึกจนเขาแทบหายใจไม่ออก นายรู้ใช่ไหม เธอพูดเบา หาหะ ว่าการเปิดประตูอีกครั้งไม่ใช่การลืมทุกอย่าง เขาพยักหน้า แผ่วเบา ฉันไม่อยากให้เธอลืม แต่อยากให้เธอเห็นว่าฉันจำได้ทั้งหมด มือของเขากำแน่น ไม่ใช่เพราะโกรธ แต่เพราะกลัว กลัวว่าจะสูญเสียโอกาสครั้งสุดท้าย ที่เขาไม่มีสิทธิ์เรียกร้อง เธอถอยหลัง เปิดประตูให้กว้างขึ้นอีกเล็กน้อย แสงอุ่นจากห้องหลังไหลออกมา แต่ขอบเท้าของเขาเหมือนคำเชื้อเชิญที่ไม่พูดออกมา เขาก้าวเข้ามาช้า หาหะ หนึ่งเก้า สองเก้า โลกทั้งใบเหมือนจะหยุดหมุน เสียงหัวใจเขาดังราวกับระฆังในอก ดังก้องจนกลบเสียงอื่นไปหมด เด็กหญิงคนเล็กยิ้มจาง หาหะ ชี้ไปยังพื้นที่ว่างข้างเธอบนเตียง พ่อมานั่งตรงนี้สิ เขายิ้ม ยิ้มทั้งน้ำตา ไม่ใช่เพราะชนะ แต่เพราะได้รับโอกาสที่จะเป็นคนธรรมดา ที่เคยผิด แต่เลือกที่จะเปลี่ยน เขานั่งลงบนเตียง มือของลูกสาวเอื้อมมากุมมือเขาไว้ อุ่น เล็ก แต่นุ่มแน่นกว่าทุกสิ่ง หญิงสาวยืนพิงขอบประตู มองภาพตรงหน้า หัวใจของเธอสั่นไหว ไม่ใช่เพราะยังรัก แต่อาจเพราะยังเหลือความหวัง ห้องที่เคยเต็มไปด้วยความว่างเปล่า บัดนี้มีเสียงหัวเราะแผ่ว หาหะ มีลมหายใจของครอบครัว มีแสงจากดวงไฟเล็ก หาหะ ที่อาจค่อยๆจุดประกายขึ้นใหม่อีกครั้ง เด็กชายคนโตลุกขึ้นจากที่นั่ง เดินไปหยิบหนังสือนิทานเล่มหนึ่งจากชั้นวาง เขากลับมานั่งลงข้างพ่อ วางหนังสือบนตัก แล้วเงยหน้าขึ้นมอง คืนนี้พ่ออ่านให้ฟังได้ไหม คำนั้นทำให้เขานิ่งไป ลมหายใจสะดุด มือสั่นเล็กน้อยขณะเอื้อมไปเปิดหน้าแรก น้ำเสียงของเขาเริ่มต้นแผ่วเบา ตะกุกตะกัก แต่เต็มไปด้วยความตั้งใจ ทุกคำ คือความหมายที่ไม่มีในตัวหนังสือ เด็กๆเงียบฟัง แม้จะยังไม่คุ้นเคยกับเสียงนั้น แต่ความอบอุ่นค่อยๆไหลซึมเข้ามาในห้อง หญิงสาวยังคงยืนอยู่ตรงกรอบประตู มองภาพพ่อกับลูก ภาพที่เคยฝันถึง ภาพที่เคยกลายเป็นฝันร้าย แต่ตอนนี้ กลับดูจริงจนน่ากลัว เธอเดินเข้ามาช้า หาหะ นั่งลงขอบเตียงฝั่งตรงข้าม วางมือลงบนผ้าห่ม ผ้าที่เธอเคยห่มให้ลูกเพียงลำพัง เขาเงยหน้าขึ้นสบตาเธอ ไม่มีคำพูด มีเพียงแววตาที่เปลี่ยนไป มันไม่มีความหยิ่ง ไม่มีคำแก้ตัว มีเพียงการขออยู่ตรงนี้ เพื่อเรียนรู้ เพื่อยอมรับ เพื่อเริ่มใหม่ หญิงสาวไม่ได้ตอบกลับด้วยคำใด แต่เธอไม่ลุกไป ไม่หันหลัง และไม่ปิดประตู นอกหน้าต่าง ท้องฟ้ายามค่ำค่อยๆเปลี่ยนสี ดวงดาวปรากฏทีละดวง ท่ามกลางความเงียบที่ไม่อึดอัดอีกต่อไป ค่ำคืนนี้ ไม่มีใครถูกไล่ออกจากบ้าน ไม่มีเสียงปิดประตูดังลั่น มีเพียงเสียงนิทาน เสียงลมหายใจ และเสียงของหัวใจที่พยายามจะรักกันอีกครั้ง ความมืดค่อยๆคลี่คลายลง แสงไฟจากโคมไฟโต๊ะเล็กๆส่องกระทบใบหน้าเด็กๆอย่างอ่อนโยน ทุกคนในห้องเงียบสนิท แต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นที่ซ่อนอยู่ในความเงียบ ชายคนนั้นพลิกหน้าในหนังสือนิทาน น้ำเสียงของเขาค่อยๆแน่นขึ้น เต็มไปด้วยความหวังและสำนึกผิด ทุกคำที่พูดออกมา เหมือนรอยยิ้มที่แทรกซึมในใจของทุกคน หญิงสาวนั่งข้าง หาหะ มือทั้งสองวางทาบลงบนมือเขา สัมผัสนั้นอบอุ่น เป็นสิ่งที่เธอไม่เคยคิดว่าจะมีอีกครั้ง เด็กๆเริ่มยิ้ม เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นเป็นระยะ ในบ้านหลังเก่าหลังนี้ ที่เคยเงียบงันและร้าวราน คืนวันนี้ คือจุดเริ่มต้นของความเปลี่ยนแปลง ไม่ได้ลบเลือนอดีต แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะเดินหน้าต่อไป แสงดาวส่องผ่านหน้าต่าง ประกายระยิบระยับ เหมือนประกายของความหวังใหม่ ที่ส่องสว่างในความมืดมิดที่ผ่านมา ชายคนนั้นถอนหายใจลึก รู้สึกได้ว่าในที่สุด เขาได้กลับบ้านอย่างแท้จริงแล้ว รุ่งเช้าวันใหม่ผสานแสงทองอบอุ่นผ่านม่านบาง บ้านหลังเก่าค่อยๆตื่นขึ้นจากความเงียบงัน เสียงหัวเราะของเด็กๆดังก้องทั่วห้อง เป็นเสียงที่ครั้งหนึ่งเคยหายไป ชายคนนั้นลุกขึ้น เดินออกไปยืนที่หน้าต่าง มองไปยังสวนหลังบ้านที่เธอเคยปลูก ดอกไม้เริ่มผลิบานอีกครั้ง เป็นเหมือนสัญญาว่า ชีวิตยังคงมีโอกาสให้เริ่มต้นใหม่ หญิงสาวและลูกๆรวมตัวกันในห้องนั่งเล่น บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่น ความผิดพลาดในอดีตไม่อาจลบเลือน แต่ก็ไม่อาจทำให้ความหวังดับลง ในวันนี้ พวกเขาเลือกที่จะก้าวเดินไปด้วยกัน ด้วยความรักที่ถูกสร้างใหม่จากความเข้าใจและการให้อภัย บ้านหลังนี้ ไม่ใช่เพียงแค่ที่พักอาศัย แต่คือบ้านที่แท้จริง ที่เต็มไปด้วยหัวใจของทุกคนที่ยังคงเชื่อว่า แม้วันที่มืดมนที่สุด ก็ยังมีแสงสว่างรออยู่เสมอ